ศิลปะมักจะถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการปรับพฤติกรรม การที่เรานำศิลปะเข้ามาสู่ชีวิตนั้น จะทำให้เราเกิดความคิดที่สร้างสรรค์และก็มีจิตใจที่ดี แต่เอ๊ะการที่เรานะครับจะหาชมงานศิลปะที่เจ๋งๆนั้น เราต้องไปที่ไหนกันครับ ถูกต้องนะครับ เราต้องไปที่แกลเลอรี่นั่นเอง งั้นวันนี้เราไปชมงานศิลปะที่อาเดลแกลเลอรี่กันครับ
Teen Style.
ถ้าอยากดูงานศิลปะดีๆ ต้องมาที่นี่ครับ แม้ว่าหลายคนอาจจะไม่เคยหรือไม่กล้าเดินเข้าแกลเลอรี่มาก่อน เราขอแนะนำให้ลองมาที่นี่ เพื่อซึมซับงานศิลปะที่สร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตอเดลแกลเลอรี่ของอาจารย์ถาวรโกอุดมวิทย์ จิตรกรระดับปรมาจารย์ชั้นแนวหน้าของวงการศิลปะบ้านเรา การนำเสนองานศิลปะสามารถทำได้หลายรูปแบบ อย่างนิทรรศการภาพถ่ายเห็น See Saw Seen คือการนำเสนอมุมมองทางศิลปะด้วยภาพถ่าย ที่จัดแสดงผลงานของ 8 ศิลปิน เป็นงานแสดงนิทรรศการภาพถ่าย ที่แตกต่างจากนิทรรศการภาพถ่ายทั่วไปจริง ๆ นอกเหนือจากการจัดแสดงงานศิลปะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมพิเศษทางศิลปะอื่น ๆ ที่เปิดให้เราเข้าร่วม อย่างที่ผ่านมาก็คือ การพบปะเสวนานิทรรศการศิลปกรรม รักพี่หงี คนมีสุนทรีในหัวใจ โดยกลุ่มศิลปินผู้ที่รัก และผูกพันกับสุรชาติกิติธนา นักวิจารณ์งานศิลป์ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งด้านศิลปะ ดนตรี และอาหารฝรั่งเศส ซึ่งงานนี้ถือได้ว่าเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่ของศิลปินในเมืองไทย ซึ่งรายได้จากการจัดนิทรรศการครั้งนี้ จะนำไปจัดพิมพ์หนังสือที่รวบรวมบทวิจารณ์งานศิลปะของพี่หงี สุรชาติกิติธนา ที่เขียนไว้ในนามปากกา ชอธนา ซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสารสตรีสารในระหว่างปีพ.ศ. 2530 ถึงพ.ศ. 2538 ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ถาวรครับ
สวัสดีครับ
แกลเลอรี่ของอาจารย์นะสวยมากๆเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ เราจะเน้นในเรื่องของนิทรรศการในหลายรูปแบบ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิตรกรรมบ้างประติมากรรมบ้างนะฮะ
ครับผม
แล้วผมเองเนี่ยผมคิดว่าไอ้ศิลปะภาพถ่ายเนี่ยมันเป็นศิลปะที่ใกล้ คนมากที่สุด คนในสังคมที่สนใจศิลปะก็จะเริ่มจากภาพถ่าย
อืม อืม
คราวนี้ในภาพถ่ายในนัยยะที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเทคนิคหรือวิธีการอย่างเดียว
ครับ
นะฮะ มันจะมีไอ้ แนวคิดหรือไอ้ความคิดรวบยอดในการทำงานศิลปะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conceptual thinking อยู่ในรูป เห็นไหมฮะว่าในภาพต่างๆที่นำมาแสดงเนี่ย มันไม่ใช่ภาพถ่ายธรรมดา
ใช่ครับ
นะฮะมันเป็นไอ้ปรากฏการณ์อย่างภาพนี้จะเป็นพระที่แบกพัดลม
ครับ
นะฮะ เหมือน
แทนที่จะเป็นตาลปัตรอย่างนี้ป่ะครับมุมมองเป็นอย่างนี้ป่ะครับ
ฮะ ใช่ ไอ้ที่น่าสนใจก็คืออันนี้นะฮะ เมื่อเด็กร้อนมากๆเนี่ยเขาก็เข้าไปหลบในเสื้อคลุมเหมือนสิงโตเหมือนอะไร ซึ่งผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ
อ๋อ ครับผม อาจารย์ถาวรครับอย่างตรงนี้นะครับรูปนี้เหมือนไม่ใช่รูปถ่ายทั่วๆไปเลยครับอาจารย์เหมือนรูปวาดนะครับอาจารย์
ก็ ศิลปินเนี่ยเขาไม่ต้องการนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างเดียวที่ปรากฏในธรรมชาติจะมีการรีทัชการนำภาพจากที่นู่นที่นี่เนี่ยมาผสมผสานกันเพื่อต้องการแสดงออกตามเจตนารมณ์ของเขานะฮะอย่าง
อืม
ไอเหตุการณ์ในสึนามิที่ปรากฏขึ้นไอกำแพงท้องฟ้าเขาก็เอามาผสมกัน
อ๋ออาจารย์ครับอย่างแรงบันดาลใจของอาจารย์นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรที่จะหันมาทำแกลเลอรี่แบบนี้ครับ
นะฮะ มันเป็นความคิดนานแล้วที่อยากจะทำไอ้ หอศิลป์ดีๆนะฮะเพราะว่าสตังค์ส่วนหนึ่งก็เราก็ได้มาจากศิลปะ
ครับ
แล้วสตังค์นี้เราจะมอบกลับคืนไปสู่ศิลปะได้อย่างไรก็คือการทำหอศิลป์นะฮะเมื่อเราทำหอศิลป์ออกมาเนี่ยเราก็ต้องคิดคำนึงว่าเราจะออกแบบยังไงให้เหมาะสม
อืมครับ อืมครับ อืมครับ
นะสามารถรองรับงานได้ขนาดไหน หอศิลป์นี้เราสามารถที่จะดูแลได้อย่างสมบูรณ์ไหม ผมไม่ใช่ นักธุรกิจหรือนักเศรษฐศาสตร์เราก็จะทำอยู่ ในกรอบหรือในขอบเขตที่เราพอที่จะทำได้อย่างประณีตอย่างละเอียด
อืม อืม
Some sort of window to your right. She goes left and you stay right.
ผมเป็นศิลปินที่ทำงานหลากหลาย
ครับ
นะฮะทำภาพพิมพ์ทำประติมากรรมทำจิตรกรรมผมเองผมไม่ใช่ศิลปินภาพถ่ายอะไรเลยนะฮะรูปชุดนี้เนี่ยผมก็
ครับ
ถ่าย ง่ายๆนะเพียงแต่จับแง่มุมจับอารมณ์ของ
ครับ
ตัว object คือขอทานที่มาขออันนี้เป็นชุดที่ไปอินเดียเราก็นำเสนอมาได้ซึ่งพวกช่างภาพเองเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเราถ่ายได้
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าเรามีไอ้ความคิดหรือจินตนาการอยู่ข้างในแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เราก็สามารถทำอะไรได้ศิลปินบางคนมีทักษะสูงแต่ไปทำอะไรไม่ได้
ครับ
เพราะว่ามีแค่ทักษะแต่ไอ้วิธีคิดกระบวนการคิดที่จะให้มันสอดคล้องและดำรงอยู่ในชีวิตอย่างมีความสุขเขาทำไม่ได้
อย่างที่โรงเรียนของอาจารย์นี่นะครับมีเด็กๆมาเรียนเยอะแยะเลยแล้วน้องๆเนี่ยครับเขาจะได้รับอะไรกลับไปบ้างครับ
ฮะ สิ่งที่ได้เนี่ยมันกำลังเป็นปัญหาสำหรับเราที่เรากำลัง จะต้องสื่อสารให้ผู้ปกครองอย่างเราสอนศิลปะที่นี่เนี่ยเราจะบรรจุความหลากหลายให้เด็กนี่มีประสบการณ์ทางทัศนธาตุต่างๆเพื่อให้เขาซึมเข้าไปข้างใน
ครับ อืม ครับ
เราจะไม่สร้างภาพที่ปรากฏ ออกมาผู้ปกครองบางคนท่านก็อาจจะปรารภแต่เราก็เข้าใจว่าเอ๊ะลูกมาเรียนที่นี่ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรในฐานะของปัจจัยภายนอก
ครับ อืม ครับ
แต่ไอ้ปัจจัยภายในเนี่ยมันไม่สามารถพิสูจน์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาว่า
อืม
เด็กเกิดอะไรขึ้นในอนาคตมันไม่ใช่แค่เรียนเดือนเดียวแล้วก็จะมีไอ้สุนทรียะอยู่ข้างในมันก็จะต้องค่อยๆซึมซับไปจุดแข็งคือเรามีหอศิลป์ให้ดู เรามีไอ้ขบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายไอ้ผลสำเร็จนี่ขอให้เป็นเรื่องที่หลังนะฮะ
อืม อืมนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของที่นี่นั่นเอง
ครับ ที่นี่นะฮะ
ครับ
ครับ